เพราะฉะนั้น sit up วิดพื้น จ็อกกิ้งไม่ใช่ คือวิ่งเนี่ยวิ่งเร็วเนี่ยวิ่งในสไตล์ เดินพาเหรดจ็อกกิ้งหรือวิ่งเร็วเราก็ใส่จังหวะความเร็วเข้าไป เท่านั้นเองเอาลองดูจังหวะดูดิ เริ่ม ซ้ายไหมดูดินะ ซ้ายไหม ซ้าย ซ้ายจะไปวิ่งนะ จะวิ่งไหมไม่ใช่ จะวิ่ง ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง ซ้ายขวาซ้าย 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 เห็นป่ะมันจะไปตามนี้เพราะฉะนั้น มันฟังดูเหมือนว่าไม่สำคัญ แต่การวิ่งสังเกตคนวิ่ง100 เมตร สังเกตคนวิ่งระยะกลางสังเกตวิ่ง100 เมตรกลางไกลมาราธอน มันใช้การเหวี่ยง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองว่าเห็นวิ่งไปเซเว่นแล้ว โอ้โหไป เริ่มที่อะไรเอาเราเริ่มซ้ายขวาซ้ายสิ มันจะมาขยับตัว
ตัวยังยกเยกอยู่อะ
อย่าโยกเยกสิตัวให้นิ่งดิ
ตัวยังยกเยกอยู่
เอาไหมเอาไหม เริ่ม
สมพรได้74คะแนนนะ
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึงก็หยุดที่วางจังหวะเอาไหมเริ่มไหม
<laughs>
เริ่มใหม่มันดุริยางค์จ็อกกิ้งวิ่งมาจากพื้นฐานเดียวกันอย่ามาดูถูกดุริยางค์
เอาไหม
เอ งรู้ไหมดุริยางค์มันเป็นไงมันถือกลองแล้วมันเดินเดิน แรกแตกตึงแตกตึงจะไปรู้ ไม่ใช่ขายังอยู่กับที่แต่มือแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตึงตึง สำคัญ สำคัญมากเอาไหมเริ่ม
อ่า
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายตัววิ่ง ไปแล้วซ้ายขวาซ้ายตึงตึง ตึงตึง ตั้งตั้งตั้ง
เออ
นี่แหละแสดงว่ารู้จังหวะแล้ว รู้ไหมพอเรารู้จังหวะแบบนี้ปุ๊บเราจะวิ่งซ้ายขวาซ้าย
อารยาตึงๆสิ
ซ้ายขวาซ้ายเนี่ยไปผมนี่ไม่เป็นถ้าจ็อกกิ้งนี่มันต้องสอนอย่างนี้
อารยาจักสิทำมาสิ
ทีนี้ ดูได้ดูได้อันนี้ซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมตึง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 ใช่ป่ะ ซ้ายเริ่ม speed เร็วเริ่มวิ่งวิ่งวิ่งมาราธอนซ้ายขวาซ้าย ดูเลยนี่
อ๋อ
เห็นไหม
ไม่เคยผูกพันในความสัมพันธ์
นี่ ทำไมเราต้องยกมือขึ้นมาล่ะ ถ้าเรายกมือ
กับ
มันจะทำให้ตัวไม่มีศูนย์ถ่วงในการที่เราจะทรงตัวอย่างนี้